โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมาเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะทำการสรุปเควสชื่อเสียงของเมือง Natlan เควสของเผ่าวงปีกบุปผาซึ่งมันจะเป็นเควสที่มีชื่อว่าทุกด้านของนักรบซึ่งมันจะเป็นเควสที่เราจะต้องทำเงื่อนไขบางอย่างก่อนเพื่อปลดล็อกซึ่งมันก็คือการท้าทายจุดตามจุดต่างๆให้ตรงตามเงื่อนไข3ที่มันก็จะเป็นการ Active Quest ให้เราสามารถรับได้ซึ่งในเรื่องเควสนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับครอบครัวของนักรบเผ่าวงปีกบุปผาเอาเป็นว่ามันจะต้องท้าทายจุดไหนบ้างมาดูกันเลยดีกว่า โดยจุดท้าทายจุดแรกนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยที่ผม mark เอาไว้ซึ่งในส่วนนี้มันก็คือตรงบริเวณแท่นบอลลูนลมลอยฟ้าที่มันจะมีนักรบของเผ่าวงปีกบุปผารอเราอยู่ซึ่งตัวของเธอนั้นจะเรียกเราให้เราเข้าไปท้าทายโดยตัวของเธอนั้นมีชื่อว่ามันโยยาเป็นนักรบ Saurian ผู้เกษียณตัวเองออกมาแล้วตัวของเธอนั้นคอยรับผิดชอบดูแลสถานีฝึกซ้อมตรงบริเวณนี้โดยเธอนั้นเชิญชวนให้เรามาทำการท้าทายแบบทดสอบซึ่งก็จะเป็นการแข่งกับเธอเพราะหลังจากที่เธอเกษียณแล้วไฟความร้อนในตัวเธอนั้นยังอยู่เธอนั้นอยากจะมาลองกับเราว่าใครจะสามารถทำคะแนนได้ดีกว่ากันบอกได้เลยว่าอย่างนี้ก็สวยสิโดยการท้าทายนั้นก็จะเป็นการบินไปตามทางตามเงื่อนไขของกระดานการท้าทายซึ่งเราก็บินตามทางผ่านห่วงไปเรื่อยๆในส่วนนี้ก็ไม่ได้มีความยากเย็นอะไรเลยถึงแม้ว่าจะเป็นการแข่งเก็บแต้มก็ตามเถอะเรานั้นก็บินตามทางที่เขาสร้างมาเรื่อยๆและสุดท้ายแล้วเมื่อถึงเส้นชัยก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นโดยในส่วนนี้ผมก็ทำคะแนนได้เต็มเลยอะนะซึ่งทำให้ตัวของมันโยยานั้นดูเหมือนจะเจ็บแค้นนิดหน่อยที่เรานั้นทำคะแนนได้ดีกว่าเธอเกินคาดแต่ซึ่งเธอก็เข้าใจได้เนื่องจากการที่เธอนั้นเกษียณมานานแล้วซึ่งเธอนั้นก็ตัดพ้อว่าทำไมตัวของเธอต้องเกษียณออกมาด้วยตัวของเธอนั้นอยากจะบินไปบนฟ้าซึ่งตัวของเธอนั้นก็ได้เข้าใจดีว่าชีวิตนั้นต่างมีจุดที่สูงสุดและสักวันหนึ่งว่าต้องตกต่ำลงตามกาลเวลาซึ่งเธอนั้นก็ยอมรับในส่วนนี้ได้เพียงแค่เธอบ่นออกมานะซึ่งในส่วนนี้เธอก็จะบอกว่าเธอนั้นยังมีน้องชายอีก2คนที่เป็นครอบครัวของเธอที่กำลังฝึกบินอยู่ซึ่งเรานั้นอาจจะเจอพวกเขาในอนาคตก็เป็นได้ซึ่งก็คือจุดต่อไปที่เราจะต้องไปตามหากันนะ โดยจุดต่อไปจุดที่2ที่เราจะไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งก็คือตรงบริเวณบอลลูนลอยฟ้าที่อยู่สูงขึ้นไปโดยเรานั้นจะต้องแปลงร่างเป็น Saurian นกเพื่อบินขึ้นไปแต่ถ้าหากเราบินขึ้นไปแบบปกติเราจะบินขึ้นไปไม่ถึงเพราะพลังงานไม่พอเราจะต้องเก็บก้อนบัฟพลังงานที่สามารถทำให้เราบินได้ต่อเนื่องตรงบริเวณนี้ก่อนจึงจะสามารถบินขึ้นไปได้ ซึ่งเมื่อเราขึ้นมาถึงด้านบนสุดนี้เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าเราก็จะเจอกับน้องมาทาก้าที่ดูเหมือนว่าตัวของน้องเขาจะเป็นน้องของมันโยย่าที่ชักชวนให้เรามาฝึกอีกเช่นเดิมที่ในส่วนนี้น้องก็ได้บอกกับตัวเราว่าเราได้มีความสามารถที่สูงมากสำหรับการควบคุม Saurian แต่เราไม่พัฒนาความสามารถนั้นต่อและมองว่าตัวเราเป็นคนไร้ความทะเยอทะยานซึ่งดูเหมือนว่าที่น้องเขาฝึกฝนอยู่ทุกวี่ทุกวันตัวน้องเขามีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ที่อยากจะเป็นนักรบตัวน้องนั้นจึงตั้งใจฝึกซ้อมมาอย่างมากและมองคนที่ขาดความทะเยอทะยานในการเป็นนักรบว่าเป็นคนที่ไร้ประโยชน์และไร้ความสามารถบอกเลยพูดแบบนี้มาไฟกันสักตั้งดีกว่าไม่ใช่สิมาแข่งกันโดยในส่วนนี้ก็จะเหมือนเดิมเราจะมาทำการแข่งการท้าทายกับน้องโดยการบินเก็บเหรียญตามจุดที่กำหนดอีกเช่นเดิมซึ่งในส่วนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรต่างไปจากการท้าทายครั้งก่อนซึ่งก็เป็นว่าผมตัดทิ้งไปเลยมันนานนะและเมื่อเราทำการท้าทายเสร็จเรานั้นจะทำให้ตัวของน้องมาทาก้านั้นคิดได้ ว่าจริงๆแล้วตัวของน้องเขานั้นมีความทะเยอทะยานมากก็จริงแต่การที่น้องฝึกซ้อมในสถานที่นี้คนเดียวไม่ได้ทำให้ตัวของน้องนั้นมีความพัฒนามากขึ้นเท่าที่ควรทำให้น้องเขาได้มีไฟที่จะออกไปตามหาหนทางที่จะเก่งขึ้นเพื่อที่จะเป็นนักรบของเขาเพื่อที่จะเกทับความสามารถในพี่ของน้องเขาซึ่งก็คือคนที่เราจะต้องไปตามหาคนต่อไปนั่นเอง โดยจุดต่อไปที่เราจะต้องไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งเมื่อเรามาถึงแล้วนั้นเราก็จะเจอกับแก๊งค้า Saurian กับชายที่ขังตัวเองอยู่ในกรงซึ่งในส่วนนี้ก็คืออคอมิสพี่ชายของเจ้าหนูเมื่อกี้นั่นเอง โดยหลังจากที่เราจัดการกับแก๊งค้า Saurian ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรานั้นก็คุยกับคนที่ซ่อนตัวเองอยู่ในกรงที่ตัวของเขาถึงแม้ว่าเราจะช่วยไปเรียบร้อยแล้ว ตัวของเขานั้นก็ไม่ยอมออกมาจากห้องลับนี้เลย ซึ่งในส่วนนี้เราจะต้องหาทางเข้าไปหาเขา ซึ่งในส่วนนี้เราจะต้องแปลงร่างเป็น Saurian อะไรก็ได้ เพื่อคุยกับสัตว์เลี้ยงคู่หูของอคอมิสเพื่อที่จะได้รับรหัสลับมาสำหรับเข้าไปยังห้องลับข้างน้ำตก ซึ่งในส่วนนี้ทำยังไงก็มาดูกันเลย
เราจะต้องแปลงร่างเป็น Saurian ตัวนี้ เป็น Saurian นกนะครับผม ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็บินลงไป ตรงนี้ครับผม ปึ๊บ บินลงมา ก๊อก แล้วก็ ปังปังปังเสร็จแล้วก็ ปังปังสองที นี่
ซึ่งเมื่อเราเคาะ1ที3ทีและ2ทีตามลำดับเรียบร้อยแล้ว เรานั้นก็สามารถเข้ามาเจอกับตัวของเขาได้ โดยตัวของเขาก็คืออคอมิสนักรบของเผ่าวงปีกบุปผาที่เพิ่งผ่านการฝึกมา แต่ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นอยากจะลาออก เพราะด้วยความสามารถที่เขาฝึกพยายามแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะฝึกแทบเป็นแทบตาย และผ่านบททดสอบการเป็นนักรบมาอย่างยากลำบาก พอเข้ามาในหน่วยรบจริงๆแล้วตัวของเขานั้นกลับพบว่าเขาได้มีความสามารถที่ตามคนอื่นในหน่วยไม่ทัน ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหนแล้วก็ตาม มักจะมีกำแพงสูงเป็นบททดสอบเขาอยู่ตลอด และด้วยความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทำให้ตัวของเขานั้นตกหลุมพรางตัวของพ่อค้า Saurian และทำให้เขาถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินแห่งนี้นั่นเอง นั่นจึงทำให้ตัวของเขานั้นรู้สึกเฟล ไม่อยากจะกลับไปเป็นนักรบของเผ่าอีกแล้ว ไม่อยากจะไล่ตามเป้าหมายที่เกินตัว แต่ในตอนสุดท้ายตัวของเขาได้จะขอให้เรา บินท้าทายคู่กับตัวของเขาสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าตัวของเขานั้น ถึงแม้จะพยายามมากแค่ไหนแล้วก็ไม่เอาไหนเลย ซึ่งก็เป็นว่าเรามาทำการท้าทายมันรู้แล้วรู้รอดไปเลย โดยการท้าทายในส่วนนี้นั้นก็เหมือนเดิมทั่วๆไปเลยสำหรับการบินเก็บแต้มตามจุดต่างๆ ซึ่งก็เหมือนเดิมตัดมาตอนจบเลยละกันตอนถึงเส้นชัยเรานั้นก็จะได้รับความสำเร็จไปด้วยหลังจากการท้าทายครบ3ครั้งอะนะซึ่งจะเป็นการท้าทายที่เราจะต้องได้ระดับ SS เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่ได้ก็สู้ๆนะครับผมโดยดูเหมือนว่าหลังจากที่เราแข่งกับอะคอมมิสเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของเขานั้นจะตัดสินใจได้ว่าจะเข้าไปคุยกับหัวหน้านักรบให้รู้เรื่องว่าตัวของเขานั้นคิดอยากจะเลิกเป็นนักรบของเขาซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องรอติดตามดูว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร โดยหลังจากที่เราทำการท้าทายทั้ง 3 จุดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมี quest เด้งปรากฏขึ้นมาให้เรา ซึ่งมันก็คือ quest ทุกด้านของนักรบที่จะเกี่ยวข้องกับทั้ง 3 คนที่เราเคยเจอมา ในการท้าทายต่างๆที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งเมื่อเรามาถึงบริเวณ quest ก็จะเป็นการเริ่ม quest เลย ก็จะเป็นการรวมตัวของครอบครัวทั้ง 3 คน ที่เป็นการพูดคุยปัญหาชีวิตกัน ก็คือน้องมาตาก้าผู้ทะเยอทะยานอยากเป็นนักรบอะคอมิสผู้ที่อยากจะเลิกเป็นนักรบ แล้วก็มาโยยะนักรบผู้เกษียณที่อยากกลับไปเป็นนักรบ โดยทั้ง 3 คนนี้ก็ได้มาคุยกันเรื่องที่อะคอมิสนั้นจะลาออกจากการเป็นนักรบ ซึ่งก็มีชเวโยนี่พ่อของพวกเขามาร่วมพูดคุยในปัญหาครั้งนี้ด้วย โดยตัวของเขานั้นเป็นครูฝึกเหล่านักรบของเผ่าวงปีกบุปผาที่ดูเหมือนว่าจะเข้าใจสถานการณ์นี้ดี โดยตัวของเขาเป็นครูฝึกที่คอยฝึกเหล่านักรบเพื่อให้เป็นกองกำลังต่อสู้รักษาเผ่าเอาไว้ เขานั้นคอยเสริมสร้างเจตจำนงในการเป็นนักรบให้กับเหล่าเด็กๆภายในชนเผ่าแต่การที่อาคอมมิสนั้นไม่อยากจะเป็นนักรบเขานั้นก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรเพราะแต่ละคนนั้นมีเจตจำนงและความคิดที่ไม่เหมือนกันแต่ตัวของเขานั้นก็อยากให้ลูกของเขาเป็นนักรบอยู่ดีแต่ตัวของเขานั้นก็ไม่ได้บังคับแต่อย่างใดถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักรบก็ยังจะมีหน้าที่อื่นๆภายในเผ่าอยู่ให้ทำแต่ก่อนที่เขานั้นจะให้ลูกเขาตัดสินใจในการที่เขาจะลาออกตัวของเขานั้นอยากจะให้ลูกเขาลองบินอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการพิสูจน์ใจของตัวเองว่ายังมีจิตใจที่อยากจะเป็นนักรบจริงๆอยู่หรือเปล่าซึ่งก็ได้เราเนี่ยแหละในการช่วยแข่งขันกับตัวของเขาและครอบครัวของเขาในการตามจับบอลลูนเผื่อเขานั้นมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนใจกลับมาเป็นนักรบซึ่งในส่วนนี้ก็คือการท้าทายไล่ตามบอลลูนไฟซึ่งในส่วนนี้ก็ไม่ยากอะไรมากแค่บินตามบอลลูนไฟให้ทันนะโดยเรานั้นจะต้องไปแตะที่บอลลูนไฟ2ครั้งด้วยกันซึ่งในส่วนนี้ก็คือครั้งที่1และอีกครั้งก็บินตามไม่ทันเช่นเดิมซึ่งบอกเลยก็ไม่ได้ยากมากซึ่งหลังจากที่เราท้าทายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วตัวของอาคอมิสนั้นก็จะลาออกจากการเป็นนักรบอยู่ดีและเมื่อเขาได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แบบนั้นแล้วดูเหมือนว่าในสุดท้ายครอบครัวของเขานั้นก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรตัวของเขาเลยแถมยังกลับสนับสนุนและคอยช่วยเหลือถ้าว่าตัวของเขานั้นมีอะไรตามมาถึงแม้ว่าตัวของเขาจะไม่ได้เป็นนักรบเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองที่มีกับเผ่าแต่วิธีการพิสูจน์คุณค่าตัวเองนั้นไม่ได้จำเป็นต้องเป็นนักรบเสมอไปขอเพียงแค่ยังรำลึกถึงเผ่าก็มากพอที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับการเป็นนักรบแล้วและ quest นี้นะก็จบลงแบบ happy ending อะนะ โดยจุดต่อไปตรงบริเวณนี้จะเป็นการท้าทายเพิ่มเติมซึ่งเมื่อมาถึงแล้วก็จะเป็นการท้าทาย Saurian ที่จะเป็นของเผ่าเจ้าแห่งลมราตรีโดยการท้าทายนั้นก็เป็นการใช้ Saurian ของเผ่านี้ในการเดินตามทางมาเก็บเหรียญนั่นเองซึ่งมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3จุดซึ่งในจุดนี้ก็คือจุดที่1และเมื่อเราท้าทายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้กล่องมาโดยจุดหนึ่งนั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเมื่อมาถึงแล้วมันก็จะเป็นการท้าทายอีกเช่นเดิมซึ่งก็อย่าลืมมาท้าทายด้วยล่ะก็เพราะว่ามันจะได้กล่องอะนะและจุดสุดท้ายนั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยก็จะเป็นการท้าทาย Saurian อีกเช่นเดิมโดยการเก็บเหรียญที่ไหลลงมาตามน้ำตกแล้วก็บินผ่านน้ำตกขึ้นไปซึ่งเมื่อเราเสร็จเรียบร้อยครบทั้ง3ที่แล้วตัวของเรานั้นก็จะได้รับความสำเร็จเพิ่มเติมมาก็เป็นว่าอย่าลืมมาทำด้วยล่ะ ก็เป็นการจบไปสำหรับการสรุป quest อะนะเอาเป็นว่าในส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาจนจบแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามดูสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า